อ่ะคิวเหมือนเดิมนะบ้านนู้นนะ อ๋อเข้าที่ที่ต่อยนะ
ไอ้ควายแควก โอ้ยจะตบก็ตบไม่เป็นนะนี่ทำให้ดูแล้วตบงี้เนี่ยเออ เออ เออ
แดงเลยอะ
แดงอยู่แล้ว
น้ำตาก็ร่วง
มึงดูไอ้เหี้ยใครมึงตบแบบ
อ่ะตบยังไงไม่ให้เจ็บ
ครึ่งมือแค่นี้
อ่ะลองดูลองดูอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เห็นไหมเนี่ยถ้าครึ่งมืออย่างเงี้ยเจ็บ
อ่ะพี่ตีผมก่อนนะ
นี่ขนาดเบาๆนะมันยังดังเลย
อ่ะ
แต่ถ้าหากว่าตบเต็มมืออย่างเงี้ย
อ่ะ
ที่มันไม่ดังเพราะว่ามันตกข้อข้อมือคนมันมีแล้วร่องมือแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าคนมือเต็ม คนเนื้อมือเต็มถ้า
ตรงนี้นะพี่นะ อ่ะลองลองลอง
ลองลองทำไม ลองทำไม
ลองไม้ไม้ไม่ดัง
ไม่ลองตบหัวกูเนี่ย ไปตบใช้หัวเกมอ่ะ
อ๋อใช้ใช้หัวคิด
ใช้หัวให้ผมตบเนี่ย
นี่เชียบ
กินยาไม่ได้ปวดหัวจังเลยนี่เป็นไรอากาศร้อนเลย
เออวันนี้มันเหมือนเหมือนจะไข้เลยนะ งงเลย
รักนี้ต้องชนวัว